ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ MinervaTarot ค่ะ วันนี้ทำ Pick a card ในหัวข้อคำสารภาพที่เขาอยากบอกคุณ มาเช็คดูนะคะว่าคำสารภาพในใจลึกๆที่อยากจะบอกนั้น เขาอยากจะพูดอะไรกับคุณบ้าง เลือกกองไพ่ทั้งหมด 3 กองตุ๊กตา 3 ตัว ชอบกองไหนเลือกกองนั้นได้เลยนะคะ แล้วไปดูคำตอบกันเลยว่าคำสารภาพนั้นคืออะไร สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 1 ในหัวข้อคำสารภาพที่เขาอยากบอกคุณ ก่อนอื่นเช็คตัวตนของเขากันเลยนะคะว่าคนคนนั้นเป็นใครกันนะที่อยากจะมาสารภาพกับคุณนะคะ เขามีพลังงานนะของ ความเหมือน ความต่าง ความเท่าเทียม มันมีบางอย่างที่เสมอกันอยู่นะคะ ในเรื่องของความรู้สึก ความคิดอ่าน ความสามารถ ปัญญาภายใน หรือฐานะก็ได้นะ เป็นใครที่ดูคล้ายๆกันนะคะ แล้วก็อาจจะเคยเป็นคนเก่าที่จากกันไป ไม่ว่าจะเคยคบหรือไม่คบนะ แต่เป็นคนเก่าที่จากกันไปแบบพังๆอะ อารมณ์เหมือน มันจากกันไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะคะ และเขาเป็นคนที่มีพลังงานของธาตุลมสูง เป็นคนร้อนแรง เป็นคนที่มีเสน่ห์ เป็นคนที่ลึกลับ ซับซ้อน ซ่อนเงื่อน อาจจะเคยผ่านการเลิกลาหย่าร้างมาก่อน หรือเคยประสบพบเจอกับความรักที่มัน แยกแล้วแยกอีกนะคะ จบแล้วจบอีก จบไม่เคยสวยสักที และมันเป็นเรื่องที่อาจจะเกี่ยวกับความรู้สึกที่เขาเป็นคนใจร้อน เป็นคน มีพลังงานของ จะว่าเป็นความแบบมีเสน่ห์ที่มันร้อนแรงอะ มีความใจเร็วใจร้อน มีความตัดจบเร็วก็ได้ด้วย แต่เป็นคนใจดีนะคะ ลึกๆแล้วมีความการกุศลอยู่พอสมควร แต่ถึงอย่างนั้นบางครั้ง เขาอาจจะเหมือนจากโชคชะตาที่มันเหมือนชีวิตมันไม่ค่อยจะ work ในเรื่องของความรักสักเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็นคนที่เหมือนเป็นสายแบบ เปย์ความรักให้กับผู้คนได้ง่ายด้วย เป็นลักษณะของการ ให้ความรักเพื่อโยนหินถามทางอะ คนนี้ใช่ไหมอะไม่ใช่ไปต่อ <laughs> คนนี้ใช่ไหมไม่ใช่ไปต่อ บางทีเขาอาจจะมีคนคุยเยอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะจริงจังกับใครนะ ลักษณะเหมือนคุยไปเพื่อแบบ เป็นเพื่อนกัน หรือว่าคุยเพื่อให้ตัวเองไม่รู้สึกเหงา และรู้สึกเหมือนว่ามีใครที่ให้ความสำคัญระหว่างกันและกันอยู่ พลังงานของเขานะคะก็เป็นได้ทั้งชาวเมถุนนะพลังงานธาตุลมธาตุน้ำก็ได้ค่ะชาวพิจิกก็ได้ด้วย และในเรื่องของคำสารภาพที่เขาอยากจะบอกกับคุณนั้น มาเป็นหางว่าวนะคะเราจับไพ่มาเยอะมาก เรื่องราวที่เขาอยากจะบอกเนี่ยมันเป็นเรื่องของ การ action การลงมือทำ ปัจจุบันให้ดีที่สุด เหมือนตอนนี้ค่ะมันเป็นจังหวะของรักซ้อนและเป็นเรื่องของความสัมพันธ์ที่ยังคลุมคลุมเครือเครือยังไม่ชัด ในสถานะเลยยังไม่กล้าจีบนะคะ และมันมีการแบบจบจากแยกกันมาก่อนหรืออะไรพวกนี้อยู่แล้ว และเป็นความรู้สึกที่เหมือน ยังไม่แน่ใจในบางสิ่งบางอย่างอะ เหมือนเขาไม่แน่ใจว่าคุณรู้สึกยังไงกับเขานะคะแล้วก็อาจจะเป็นเรื่องของความแบบจำเจซ้ำซากกับปัญหาเก่าๆเดิมๆที่มันเคยเกิดขึ้นอะแล้วมันก็ไม่ตกแตกมันก็ไม่ได้รับความชัดเจนไม่ได้รับความยุติธรรมในความสัมพันธ์ ถึงเขาจะรู้สึกเหมือนว่าอยากที่จะรักกับคุณอยากจะเป็นแฟนกันแต่มันมีความรักซ้อนที่คั่นกลางอยู่เลยทำให้รู้สึกว่าจากกันไปน่าจะดีกว่าหรือไม่น่าที่จะเหมาะในการมาอยู่เคียงคู่กันในช่วงเวลานี้ หรือบางทีเหมือนแยกจากกันบ่อยแล้วก็ยังไม่รู้สึกตัวอีกเหรอ ยังไม่เห็นคุณค่าของฉันอีกใช่ไหม เพราะงั้นบางครั้งมันมีความรู้สึกซ้อนทับกันอยู่ในความคิดนะคะเขาอาจจะคิดวนไปวนมาในหัวว่าเรื่องของคุณเนี่ยอาจจะต้องพักเบรกไว้ก่อนอยากที่จะลงมือทำชีวิตณปัจจุบันให้มันดีจะได้เอาความคิดเนี่ยมาใช้กับสิ่งที่ใช้แล้วมันเป็นประโยชน์กับชีวิตส่วนไอ้เรื่องรักซ้อนหรือว่าความสัมพันธ์ที่เหมือนยังรอคอยความชัดเจนไม่ได้เนี่ยเอาไว้ก่อนแล้วกันนะยังไม่กล้าที่จะไป action หรือไปทำอะไรตอนนี้อาจจะต้องแบบ โบกมือลากันมาก่อนนะคะอีกรอบนึงเพื่อจะมาเคลียร์ชีวิตกับเส้นทางของเขาในสิ่งที่เขาคิดเอาไว้หมายมั่นปั้นมือเอาไว้ และเขาไม่ค่อยอยากจะยุ่งในเรื่องราวของการซ้อนทับในความสัมพันธ์อีก และอาจจะเบื่อหน่ายกับความรู้สึกซ้ำซากในเรื่องราวเดิมๆปัญหาเก่าๆที่แยกกันมาแล้วก็ยังไม่จบกับเรื่องเดิมอีกเคลียร์กันยังไงก็ไม่จบสักทีนะคะ มันก็เลยเหมือน ตัวเขาเนี่ยหรือไม่ก็ตัวคุณนะคะที่มีคนของตัวเองอยู่แล้วหรือมีความรู้สึกที่เหมือน ยังไม่หยุดในเรื่องของการทีเล่นทีจริงกับความสัมพันธ์ มันเลยทำให้เหมือนต่างคนต่างต้องแยกจากกันไปอีกรอบหนึ่ง คำสารภาพของเขานะมันเหมือนกับบอกว่า อยากทำปัจจุบันให้ดีก่อนเรื่องความรักยังไม่สามารถเคลียร์ให้ชัดได้ในช่วงเวลานี้ก็พักเบรกไว้ก่อนนะคะ และสิ่งที่เขาคิดไว้ว่าจะสารภาพกับคุณเนี่ยเขาหวังอะไร ว่าคุณจะให้อะไรหลังจากนั้น หรือว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต่อได้บ้าง สิ่งที่เขาหวังไว้จากการสื่อสารเรื่องราวพวกนี้ คือมันเป็นการตัดสินใจที่ชัดเจนมากขึ้น ว่าจะเริ่มต้น หรือจะให้รอ หรือจะเอายังไง ต้องการคำที่แบบเหมือนเป็นคำพิพากษาที่แบบจะได้จบสักทีกับความวุ่นวายใจตรงนี้ จะเอายังไงก็ว่ามานะคะ จะได้เลือกสักทีว่าจะต้องไป หรือจะต้องยังไงต่อ ถ้าหากที่ยังปรารถนาที่จะมาแบบเคียงคู่สื่อสารหรือว่าเป็นครอบครัวกันอยู่ ก็ช่วยพูดให้มันชัดให้มันเคลียร์นะคะ เขาอยากจะได้รับ ความยุติธรรมและความชัดเจนในเรื่องราวของความสัมพันธ์ ไม่อยากที่จะต้องรอต่อไปเรื่อยๆ โดยที่เหมือน ยังหาจุดสิ้นสุดไม่ได้สักที และเขาจะได้บอกคำสารภาพนี้กับคุณไหม เรามองว่าไม่นะคะ เขาอาจจะไม่พูดมันออกมา ลักษณะของเขาเนี่ยเหมือนเก็บตัวเงียบแล้วนะคะ เก็บกระเป๋ากลับไปใช้ชีวิตของตัวเองแล้ว ณ ปัจจุบันเนี้ยเขาเริ่มอยู่ได้ด้วยตัวเอง เริ่มเติมเต็มตัวเองได้ เริ่มไว้วางใจเส้นทางของตัวเขาเอง และเขาอาจจะเลือกนะคะที่จะถอยออกมาเองเลย โดยที่ไม่ต้องไปสื่อสารอะไรพวกเนี้ยซ้ำๆซากๆอีก คำสารภาพที่เขาคิดเอาไว้ในใจอะค่ะ บางครั้ง เขาอาจจะเลือกใช้การกระทำเป็นสิ่งที่สื่อสารออกมาแทน เพื่อที่มันจะได้ เคลียร์หรือว่าไคลแม็กซ์สักทีว่าเรื่องราวของความสัมพันธ์นี้มันจะไปในรูปแบบไหน ถ้ามันไม่ work มันเคลียร์ไม่ได้ ไปต่อไม่ได้ ก็อาจจะหายไปเลย เงียบไปเลย หรือว่าจบไปเลย ในเส้นทางที่เขาจะต้องไปต่อกับชีวิตเขาหลังจากนี้แล้ว เขาเลือกที่จะอยู่กับปัจจุบันที่เป็นความจริง และก้าวเดินไปในเส้นทางของเขา ถึงแม้นะคะว่าในใจมันจะยังมีความรู้สึกรัก และความปรารถนาที่จะได้ความยุติธรรม ความชัดเจน ในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ แต่บางทีคำสารภาพของเขาอาจจะเป็นการกระทำที่จะเงียบหายหยุดนิ่งการสื่อสาร และเลือกก้าวเดินไปในเส้นทางของเขาเอง ถ้าหากคุณไม่เลือกเขาอาจจะเป็นคนเลือกให้ในเส้นทางนี้นะคะ และหากต้องการเช็คดวงส่วนตัวก็สามารถทักทายกันมาได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ทุกการสมัครสมาชิก เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 2 ในหัวข้อคำสารภาพที่เขาอยากบอกคุณ ก่อนอื่นเช็คพลังงานตัวตนของคนที่อยากจะสื่อสารคำสารภาพกับคุณก่อนนะคะ คนคนนี้เป็นคนที่หน้าตาดีมีชื่อเสียงนะคะ อาจจะเป็นคนที่เก่งรอบด้าน ทำงานฟรีแลนซ์หรือว่าเป็นเจ้าของธุรกิจก็ได้ เป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่โตกว่าวัย เป็นเจ้าคนนายคนนะคะ ตัวเขาเป็นคนที่ให้ความสำคัญกับครอบครัว คนรัก และก็ ที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่ คนที่เขาปรารถนาที่จะดูแลอบอุ้มเป็นผู้นำ หรืออาจจะเรียกว่าเป็น ผู้นำครอบครัวก็ได้นะ และเขานะคะเป็นคนที่บุกบั่นกับชีวิต เอาชนะทุกอุปสรรคขวากหนาม ไม่ย่อท้อ ไม่ว่าเรื่องราวเล็กใหญ่แค่ไหนนะคะ พร้อมลุย พร้อมเผชิญหน้า เป็นคนที่เรียกว่ามีประสบการณ์โชคโชนในชีวิตนะ ค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียว เป็นคนเก่ง เป็นคนกล้า เป็นคนที่มีความสามารถ แล้วก็อาจจะหน้าตาดีด้วยนะคะ ฐานะของเขา การงานหรือว่าชีวิตของเขาเนี่ย มันค่อนข้างจะไปอยู่ในจุดที่คนอื่นนับหน้าถือตา หรือว่าจะเป็นเรื่องของ การมีชื่อเสียง การมีตัวตนที่คนอื่นรู้สึกเคารพ ยกย่อง ให้ความเชื่อถือ ส่วนพลังงานนะคะ น่าจะเป็นลัคนาราศีกุมธาตุไฟก็ได้ด้วย ธาตุน้ำก็มีค่ะ แต่พลังงานกุมเนี่ยค่อนข้างจะมาเยอะหน่อย แล้วก็ อาจจะเป็นในเรื่องของตัวตนที่มีพลังงานซ้อนทับระหว่างความเป็นหยินหยางอยู่ในตัว มีทั้งความอ่อนไหว แล้วก็ความร้อนแรง ความบุกบั่นในชีวิต ก็เหมือนเป็นคนที่มีขั้วที่สลับไปมาได้ด้วยนะคะ เป็นคนที่ปรับตัวเก่ง ส่วนคำสารภาพที่เขาอยากจะบอกกับคุณนั้น มันเหมือนเป็นเมสเสจข้อความที่ลอยมากับสายลมเลยนะคะ เขาเหมือนกับอยากจะบอกว่ามันมีเรื่องของโชคชะตาอยู่นะ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ย มันเป็นเรื่องของเนื้อคู่ เป็นเรื่องของโซเมต เป็นความรักที่ภักดีต่อกัน เป็นความรักที่มันพิเศษและลึกซึ้งนะคะ เป็นเรื่องของโชคชะตา และมันมีหลายอย่างที่เขารู้สึกกังวลใจที่จะพูดออกไป มันเป็นความรู้สึกลึกๆที่ เขามองคุณว่าเป็นคนที่ดูดีมากในสายตานะคะ เป็นคนที่ดูแล้วอยากจะเก็บเอาไว้ ไม่อยากให้ใครมาครอบครอง อยากจะผูกมัดนะ และก็ไม่สามารถที่จะลืมคุณไปได้เลย ไม่สามารถที่จะเกลียดหรือรู้สึกแย่กับคุณได้ สุดท้ายก็ยังวนกลับมา รู้สึกชอบ รู้สึกรัก รู้สึกปรารถนาดีต่อกันอยู่ เพียงแค่มันเป็นเรื่องของ ความรู้สึกลึกๆที่เขาเก็บไว้ไม่ได้สื่อสารนะคะ มันมีเรื่องของความเจ็บปวดกับรักเก่า การที่ตัวคุณหรือเขายังไม่สามารถลืมความสัมพันธ์เก่าๆในอดีตไปได้ มันจึงทำให้สิ่งเหล่านี้ เขายังคงแอบเก็บความรู้สึกดี รู้สึกลึกๆว่าคุณเป็นเนื้อคู่เป็นคนที่ใช่ และเป็นคนของใจอยู่เงียบๆนะคะ ด้วยความรู้สึกที่เขาอาจจะต้อยต่ำกว่า หรืออาจจะมีบางอย่างที่เขายังไม่สามารถพัฒนาไปสู่ความสำเร็จความสักเซสเพื่อเคียงคู่กับคุณได้ตามที่ใจปรารถนา ส่วนเขาหวังอะไรจากการที่จะได้สารภาพเรื่องราวพวกนี้กับคุณ เขาก็หวังที่จะได้ปลดปล่อยนะคะ อิสรภาพความรู้สึกของเขาออกมาบ้าง มันมีบางอย่างที่เขารู้สึกมานานแล้ว แต่ไม่กล้าพูดสักที ได้แต่เก็บไว้คนเดียว เก็บไว้เงียบๆ เพราะกลัวคุณไม่ได้รู้สึกเหมือนกัน มันมีหลายอย่างอะค่ะที่เขารู้สึกเหนื่อยกับการเก็บงำความลับนี้ ถ้าหากได้พูดออกไปอะเขาหวังว่าเขาจะเป็นอิสระ เขาจะได้รับอิสรภาพกลับมาอีกครั้ง แล้วก็จะได้มีความรู้สึกสบายใจมากขึ้น แล้วเขาก็หวังนิดๆว่า คุณอาจจะชอบเขาหรือว่ารู้สึกเชื่อมโยงกันกับเขาบ้าง แล้วก็ไม่อยากจะให้ความลับนี้มันตายไปกับตัวนะคะ เขาอยากจะให้คุณได้รับรู้อยู่นะ แต่ยังไม่รู้ว่าจะบอกเมื่อไหร่ มันมีความรู้สึกลังเลใจอยู่ลึกๆ แล้วเขาหวังว่าไอ้ความลังเลเนี้ยมันจะจบลงสักทีนะ เมื่อได้เอ่ยปากออกไป มันจะได้ไม่ต้องมาย้ำคิดย้ำทำอยู่อย่างนี้นะคะ ส่วนเขาจะบอกจริงๆไหม เรามองว่าช่วงนี้อาจจะยังมีความกลัวอยู่นะคะ ยังมีเรื่องของเรา 2-3 คน รักเก่าที่ยังลืมไม่ได้ หรือความเจ็บปวดเก่าๆ ความสัมพันธ์ที่ยังมีคนอื่นในความสัมพันธ์อยู่ และเขารอความสำเร็จในชีวิตของเขา มันมีบางอย่างที่เขารู้สึกว่าเขาเทียบคุณไม่ได้อะเขาด้อยกว่า และถ้าหากเขาปรารถนาที่อยากจะผูกมัดคุณไว้ มันจะอยู่แค่สถานะความอ่อนด้อยตรงนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว มันต้องทำอะไรสักอย่างให้เขาประสบความสำเร็จ ให้เขาสักเซส ให้เขาสำเร็จเป็นรูปธรรม รวมทั้งปัญหารักสามเศร้าเราสามคนให้มันจบไปก่อนนะคะ ในอนาคตเนี่ยมองว่าเขาสำเร็จเมื่อไหร่ จบปัญหาตัวเองได้เมื่อไหร่ หรือบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้ว ถ้าหากคุณ หมายถึงแบบความรักที่มันซ้อนทับเนี่ยมันสิ้นสุดลงเมื่อไหร่อ่ะ มันจะเป็นเวลาที่เขาอยากจะเปิดเผยมันออกมา และตัดสินใจได้อย่างแน่นอน แต่ตอนนี้ที่เก็บไว้เป็นความลับ เพราะความกลัวค่ะ กลัวว่าคุณจะปฏิเสธ กลัวว่าเขาจะไม่ดีพอให้คุณเลือก และกลัวว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ มันจะไม่กล้าก้าวข้ามความกลัวของตัวเอง คือสุดท้ายแล้วกลัวว่าจะไม่กล้าพูดจริงๆนั่นแหละค่ะ เพราะว่ากว่าจะง้างปากออกมาได้เนี่ยมันต้องมีสารพัดอย่างที่เขาเอามาแบบฉันต้องประสบความสำเร็จก่อนนะต้องดูดีกว่านี้ก่อนนะต้องเคลียร์ปัญหารักเก่าให้จบก่อนนะ ถึงจะสามารถพูดได้ มันมีความกลัวที่ซ้อนทับกันอยู่นะคะ ซึ่งมันเป็นหลายอย่างอะที่สุดท้ายแล้วเขาอาจจะไม่กล้าพอที่จะก้าวข้ามความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งไอ้ความรู้สึกเนี้ยมันประกอบไปด้วยส่วนแยกย่อยที่เป็น part เสริมเกี่ยวกับความรู้สึกด้อยค่าความรู้สึกที่ยังเคลียร์ปัญหาเก่าไม่ได้ดังนั้นจุดเนี้ยการที่จะเสริมความกล้าแล้วเอาชนะความกลัวมันจึงมีหลายอย่างที่เขาต้องไปเคลียร์ให้จบก่อนซึ่งเราคิดว่าเมื่อไหร่ที่เขาสามารถ เข้าถึงความกล้าหาญภายในและเอาชนะความกลัวในใจตัวเองได้ และเมื่อนั้นเขาจะสารภาพกับคุณอย่างแน่นอนนะคะเรื่องราวของความรู้สึกที่ ผูกพันโชคชะตาของกันและกันอยู่ ไอ้ความรู้สึกที่เขารู้สึกนั่นแหละ มันจะได้สื่อสารออกมาอย่างแน่นอนค่ะ ถึงแม้มันอาจจะต้องรอสักระยะหนึ่งในอนาคตนะคะ และถ้าหากต้องการเช็คดวงส่วนตัวสามารถทักทายหัวข้อนี้ มาทาง LINE แอดข้างล่างได้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟัง Subscribe ไลค์ แชร์ทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจทุกการสมัครสมาชิกเจอกันใหม่คลิปหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีคนที่เลือก Pick a card กองที่ 3 ในหัวข้อคำสารภาพที่เขาอยากบอกคุณ ก่อนอื่นมาเช็คตัวตนเขานะคะ เขาคนนั้นเป็นคนที่มีความเที่ยงธรรมยุติธรรม และเป็นคนที่ ค่อนข้างจะให้ความสำคัญกับความสำเร็จความ success เป็นคนที่มีเมตตามหานิยมนะคะเป็นที่ชื่นชอบชื่นชมของคนทั่วไปเป็นคนที่มีสาลิกาลิ้นทองนะคะพูดอะไรก็ทำให้คนหลงไหลหลงเสน่ห์เป็นคนที่ใช้ชีวิตหรือว่าทำงานเกี่ยวกับด้านการสื่อสารการพูดอะไรพวกนี้ได้เป็นคนที่รักความยุติธรรมมากจนบางครั้งเบียดเบียนตัวเองทำให้ตัวเองต้องแบบ เจ็บปวดหยุดชะงักไม่สามารถใช้ชีวิตอย่างอิสระได้แต่ถึงอย่างนั้นนะคะเขาเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งไหนแล้วจะต้องเอามาครอบครองให้ได้ มีความเป็นผู้ใหญ่ในตัวเองสูงนะคะแล้วก็เป็นคนที่ฉลาด มีสติปัญญาดีเป็นคนที่เชื่อมโยงกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์พลังงานของจิตวิญญาณขั้นสูงก็ได้ The Magician ก็สามารถเป็นได้ทั้งนักทำนายนะคะคนที่สื่อสารนักพูดนักวิชาการ หรืออาจจะเป็นผู้พิพากษาเป็นทนายเป็นคนที่ตัดสินชะตาชีวิตหรือแนะนำเส้นทางชีวิตให้กับคนอื่น สิ่งเหล่านี้นะคะตัวตนของเขาเนี่ยมีความแบบ เป็นคนเข้มแข็งเป็นผู้นำเป็นผู้ที่ตื่นรู้เป็นผู้ที่เข้าใจชีวิตเป็นกูรูเป็นผู้ไกด์ไลน์เส้นทางชีวิตให้กับผู้คนแต่ก็จะมีจุดบางๆที่บางครั้งอ่ะมันมีความ ยึดติดกับความถูกความผิดความ ต้อง ทำอะไรสักอย่างให้มันเป็นรูปธรรม มันทำให้เขาเหนื่อย และก็อาจจะเรียกว่าเบียดเบียนตัวเองในเส้นทางของการทำภารกิจหรือการงาน บางครั้งก็อาจจะไม่ค่อยได้พักผ่อนนักสักเท่าไหร่นะคะ และคนคนนี้ก็มีความเป็นธาตุดิน ราศีตุลก็ได้ และก็ ราศีมกรก็ได้นะคะ ส่วนในเรื่องราวของคำสารภาพที่เขาอยากจะบอก มันเป็นการรอคอยนะ เป็นเรื่องที่เหมือนเขายังไม่พร้อม และตอนนี้ กลัวที่จะเสียฟอร์มในการสื่อสารหรือว่าการ คอมมิตเมนต์นะคะ มันมีจังหวะที่เหมือนเป็นแค่พี่น้องกันไปก่อนเถอะนะช่วงเวลานี้ มันยังมีเรื่องราวที่เขาต้องการจะฟื้นฟู ความรู้สึกความเจ็บปวด การเคลียร์ การเติบโตของจิตใจของเขาก่อน การรักษาสมดุล มันมีลักษณะของการแบบรักความยุติธรรมนะคะ รักความเท่าเทียม รักความเสมอภาค ต้องการความเรียกว่ามันต้องเป็นอะไรที่มันชัดเจน มัน มีความคลุมเครือไม่ได้อะมันต้องตัดสินใจให้เด็ดขาด ต้องสมดุลระหว่างพลังงานทั้งหมด ต้องมีความยุติธรรมกับทุกๆฝ่าย สิ่งเหล่านี้ค่ะ เขายัง ก้าวเดินในเส้นทางของการเติมเต็มตัวเอง การหาความสมดุล ความสมบูรณ์ การเติบโตทางด้านทรัพย์สินก็ได้นะคะ การช่วยเหลือดูแลคนในครอบครัวก่อนที่จะมีความรักก็ได้ มันเป็นเรื่องราวที่เหมือนเขาให้ความสำคัญกับทุกอย่างเท่ากันน่ะ ถึงได้บอกว่ามันอาจจะมีเรื่องที่เบียดเบียนตัวเองบ้าง เพราะงั้นสิ่งเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นคุณ เป็นคนอื่น เป็นการงาน เป็นครอบครัว เขาให้ความสำคัญหมด และมันยังอยู่ในจุดที่เขายังไม่พร้อมกับการมีความรักความสัมพันธ์ บางครั้งการเป็นพี่น้องมันก็อาจจะไม่ได้แย่นะคะ ถ้าหากเขารู้สึกว่าการที่จะเป็นมากกว่านั้นมันยังไม่ใช่จุดที่เขายอมรับได้ หรือรับผิดชอบไหวในตอนนี้ บางครั้งอาจจะมีการเล่นเกมในเรื่องของความสัมพันธ์ การปฏิเสธ หรือการพยายามทำให้คุณนั้น เงียบหายไปจากชีวิตเขาก่อน เพราะมันยังไม่ใช่จุดที่เขาจะพร้อมกับการเริ่มต้น และนะคะ เขาหวังอะไรจากการสื่อสารเรื่องราวตรงนี้ หรือสารภาพความรู้สึกลึกๆ ที่เขาแอบเล่นเกมกับคุณ เพื่อปั่นหัวในบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้เขานั้นไม่เสียฟอร์มในเรื่องของการสื่อสาร ความไม่พร้อมของตัวเขาเอง ความหวังในการสื่อสารของเขานะคะ เขาหวังว่า คุณจะ อยู่ในฐานะของพี่น้องนะ อยู่ในเรื่องของ การสื่อสารกันต่อไปแบบที่ไม่เหมือนบัวไม่ช้ำน้ำไม่ขุ่นนะคะ ยังคงได้ศึกษาเรียนรู้กันและกัน และก็หลีกเลี่ยงการให้ในเรื่องของความพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ในช่วงนี้ เพราะงั้นนะคะมันมีความหวังเล็กๆที่เขาจะยังคงได้สื่อสารได้พูดคุยได้เรียนรู้กันและกันต่อไป ไม่รู้สึกโกรธหรือว่าไม่รู้สึกว่ามันจะต้อง เป็นแค่คนรักเท่านั้นน่ะให้กลับมาแบบเป็นเพื่อนกันเป็นคนที่อยู่ด้วยกันได้เป็นคนที่ดูแลกันไปได้ ในจุดนี้นะคะมันก็มีความรู้สึกรักที่แอบแฝงอยู่ในไพ่สองถ้วยเหมือนกันแต่จังหวะนั้นน่ะเหมือนเป็นรักแบบเงียบๆแบบฤาษีนะคะไม่อยากจะให้แสดงตัวแบบโดดเด่นมากเกินไปในช่วงเวลานี้เป็นแค่พี่น้องเป็นแค่คนที่ อยู่เคียงข้างเพื่อช่วยเหลือเกื้อกูลกันไป คือไม่อยากให้หายไปเลยจากชีวิตซะ 100% หรืออีกในแง่มุมหนึ่งอ่ะก็คือการหายไปเงียบๆแบบที่ไม่เจ็บปวด และยังคงมีความหวังที่จะกลับมาสื่อสารกันในอนาคตได้อยู่ และเขาจะบอกไหม ว่าเขาเล่นเกมในความสัมพันธ์หรือเขารู้สึกไม่พร้อมในความสัมพันธ์นะคะ มันมีเรื่องของเดวิลนะ มันมีบางอย่างที่เป็นอุปสรรคปัญหาที่เขาไม่กล้าจะสื่อสารออกไป เรามองว่าเขายังกังวลที่จะบอกความจริงที่เขาอยากสารภาพออกไปในเรื่องนี้นะคะมันยังมีจุดที่เหมือน ความรู้สึกอยากบอกก็มีความรู้สึกไม่อยากบอกก็มี และถ้าให้เลือกได้สุดท้ายน่าจะไม่บอก จนกว่าเขาจะผ่านในเรื่องของการเติมเต็มตัวเองการสำเร็จ success การรักตัวเองได้การมีอิสรภาพและการไปต่อในสิ่งที่เขาตั้งเป้าเอาไว้ได้ เพราะงั้นเขาจะเลือกที่จะไม่บอกจนกว่าเขาจะเคลียร์ตัวเองได้แล้วก็ ฟื้นฟูใจตัวเองสมดุลในแบบที่เขาปรารถนาคือมันจะต้องพร้อมก่อนเขาถึงจะเริ่มสื่อสารเรื่องราวที่ผ่านมาตรงนี้เพราะงั้นช่วงเวลานี้นะคะมันมีหลายอย่างที่เขาต้องไป ทำให้มันเรียบร้อย ไม่ว่าจะเป็นการสมดุลพลังงานการฟื้นฟูจิตใจของเขาการก้าวหน้าไปสู่ความสำเร็จในเส้นทางที่เขาปรารถนา คนที่เลือกกองนี้นะคะเขาคนนั้นอาจจะอยากรวยก็ได้นะคะหรืออาจจะต้องการชีวิตที่มั่นคงเป็น The Magician เนี่ยเรียกว่า เขาเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเองและเชื่อว่าเขาจะประสบความสำเร็จได้ ดังนั้น เขาไม่ชอบความคลุมเครือนะคะถ้าหากใจเขาไม่ชัดเขาอาจจะยังไม่เลือกความรักอาจจะไปเลือกทำในบางสิ่งบางอย่างเพื่อเคลียร์ตัวเองให้ได้ก่อนเพื่อสมดุลเป็นคนที่สมบูรณ์แบบในแบบที่เขา รู้สึก แล้วมันจึงจะมีในเรื่องของคำสารภาพหรือการสื่อสารความรู้สึกจริงๆ ที่เขาจะสื่อสารกับคุณนะเพราะงั้นน่าจะรอนานค่ะหรือไม่ก็อาจจะรอจนกว่า เขาจะเชื่อมั่นในเส้นทางของตัวเองว่า เขาพอใจและสำเร็จแล้วกับ จุดสภาวะความสมดุล ที่เขาได้มุ่งมา่ปรารถนาไว้นะคะ และถ้าหากต้องการเช็คดวงส่วนตัวสามารถทักทายมาตามรายแอดข้างล่างได้นะคะ ขอบคุณสำหรับการ Subscribe ไลค์ แชร์ ทุกการรับชมรับฟัง ทุกกำลังใจ ทุกคอมเมนต์ ทุกการสมัครสมาชิกค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ